ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีติอีกครั้งครับ วันนี้ลุงไปเจอเจ้านี่มา มันนอนอยู่ สงสัยว่าตกรถตกขบวน นะ ลืมไว้ตรงใต้ต้นไม้ หนามเพียบ ตัวนี้ชื่อ Commiphora Mildraedii นะครับ Commiphora Mildraedii เป็นหนึ่งในตระกูลของ Commiphora ก็คือ myrrh นะฮะมู myrrh หรือบ้านเราเรียกมดยอบนั่นเอง นี่เป็นหนึ่งในตระกูลมดยอบนะ แต่ว่ากลิ่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ก็มียางอยู่ นะครับ แต่ว่านิยมที่สุดก็คือ bark คือเปลือกจะสวยทำเป็นบอนไซนะครับ แล้วก็หนามเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเกิดว่าในตระกูล Commiphora มันจะมีทุกตัว นะเนี่ยครับหนามที่แหลมคม Commiphora นะ ลุงเจอมาแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอามันกลับมาแล้วมาฟื้นคืนชีพมันดีกว่า เนี่ย เพราะว่า มันจะนอนอยู่ตรงนั้นไม่ได้ ฮะมันจะนอนอยู่ตรงนั้นไม่ได้ ก็เลยเอามา เพื่อที่จะมาทำให้มันสวยขึ้นอีกหน่อยนึง คือตอนนี้ ต้นมันเนี่ยก็จะเป็นกิ่งเป็นก่างอะไรมากมายเลยเนาะ ลองดูนะเดี๋ยวลุงจับให้ดูเนี่ยครับ ดูสิ เนี่ยหนามทางนั้นหนามทางนั้นนี่หนามล้วนๆนะหนามล้วนๆครับ เนี่ยฮะ เนี่ย ก็เลยเอามาเพื่อ เอามาเปลี่ยนกระถางว่ากระถางเล็กมากกระจิตริดแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะลากทะลุกระถางมาแล้ว ตัวนี้โตไวเจริญเติบโตได้ดีในประเทศไทย ลุงว่ามันไม่น่าจะแกะออก แล้วล่ะก็คงต้องตัดออกตามระเบียบนะฮะเพราะว่าพี่ดอนแจ้งไว้ว่าดอนต้องสอนระเบียบอะไรประมาณนี้นะ โอเค เราจะเอากรรไกรตัดออกเลย เราจะทิ้งกระถางตัวนี้ไปเลยเนาะ โอเค เราลุงมาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ดูสิครับ รากขดเต็มหมดเลยเนาะ รากขดเต็มเลยนี่โตเร็วมากไม่รู้ว่าอยู่ในกระถางนี่นานขนาดไหนแล้วเพราะว่าลุงเพิ่งขนมาจากกรุงเทพ แล้วก็ลืมไว้แล้วมันวางไว้มันถูกซ่อนคือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ซ่อนหรอกแล้วมันก็วางโจ่งแจ้งนั่นแหละแต่ว่าเราไม่ได้เดินไปดูมัน เนาะเราไม่เห็นก็เลยมันเป็นการพลาดสายตา คราวนี้ลุงก็จะเอามาเปลี่ยนกระถางแต่ว่าขออนุญาต แต่งนิดหน่อย เพื่อให้มัน ไม่มีหนาม น่ากลัวมากนะดูสิครับ ทิ่มนี่ทะลุนะฮะ ถ้าทิ่มรองเท้านี่ทะลุเลยนะครับ นี่คือ Commiphora Mildraedii นะครับ เพื่อนๆท่านใด สงสัยหรือยังไม่เคยเห็น ก็ ชมได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้ใบมันโกรนไป แต่มันไม่ตาย มันตายยากมากนะ มันไม่ตาย มันตายยากมาก แล้วคราวนี้ เดี๋ยวอนาคต เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่า ว่าจริงๆแล้วอ่ะไอตัวเนี้ย จริงๆแล้วไอตัวเนี้ย หลังจากที่มันสวยแล้วอ่ะ มันจะเป็นยังไง ลุงไม่ใช้ หินภูเขาไฟ เพราะว่ามันเปลือง ลุงใช้ดินตรงนี้แหละ เนี่ย ดินมาจากคอกวัว มีหอยด้วยอ่ะ ใส่หอยเข้าไปด้วยตัวนี้ ฮะ แล้วก็ โอเคอย่าเยอะ เยอะไม่ได้ โอเค งั้นก็วางลงไปเลยเนาะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวมันจะยุบไปเองนะ คิดว่ามันจะยุบไปเอง โอเค อันนี้ดินมาจากคอกวัว ใส่ลงไป ใส่ลงไป เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลงานกันว่า พอหลังจากที่ลุงจัดการมันแล้วอ่ะ มันจะโตมาขนาดไหน และมันจะสวยไหม ตัวนี้ยอมรับนะครับว่าสวยมาก เพราะว่าถ้าเราทำเป็นบอนไซอ่ะ แล้วเราจัดทรงได้ มันจะงดงาม แล้วก็ยางก็จะมี ถ้าต้นอายุมากอ่ะ อยู่ที่กรุงเทพนะ ต้นของลุงอายุมาก แล้วมันก็จะมีกลิ่นอ่อนๆนะครับ มันจะมีกลิ่นอ่อนๆ แต่ว่าในงานวิจัยยังไม่เห็นนะครับว่าสรรพคุณของไอ้เจ้ายางของไอ้ตัวเนี้ย เป็นอย่างไรบ้าง แต่ยืนยันว่ามันคือหนึ่งในตระกูล Myrrh นะครับ มดยอบนะครับ เป็น Commiphora เหมือนกัน นะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลุงไปรดน้ำก่อน เอาให้สวยงามเลยนะต้นนี้นะ ดูนะครับ ดูกิ่งนะ ดูทรงนะ ทรงสวยแน่นอนอนาคตถ้าใบออกมา ไม่เกิน 5 วันถึง 10 วันนะฮะ เดี๋ยวจะมีใบแล้วก็ยอดออกมาใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยวลุงมาอัปเดตกันบ่อยๆ เรื่อง Commiphora Mildraedii นะ ขอบคุณที่ติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุง เดี๋ยวลุงจะทำคลิปให้ดูต่อเรื่อยๆนะ ขอบคุณมากๆครับ